Yo what's up สวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้พี่อยู่กับผมกับเกม Roblox แบบ Blue Lock Rivals กันอีกแล้วนะซึ่งสายคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปอัปเดตแล้วก็อื่นๆกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมเรามาดูในพวกของพวก cosmetic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่ง cosmetic ก็ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้กลับมาอันนี้น่าจะเหมือนเดิมโอ้อันนี้เป็น Go Effect นะไหนดูนี่ อืมเจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนี้เหมือนเดิมเหรอ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่ Rin นี่ เย้มาทั้ง Rin มาทั้งซาเอะเลยว่ะคนดู ดูดิ ก็อัปเดตนี้จะเป็นการ rework Rin นะครับแบบว่า ไม่รู้ว่าเป็น rework Rin หนักหรือเปล่านะเพราะว่ามาทั้งร่าง นี้แล้วก็มาทั้งร่างนีโอลินนะแต่นีโอลินเนี่ยจะต้องทำ quest นะคนดู นั่นก็คือเราต้องมาตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะมี quest ให้เราทำซึ่ง อ่ะผมแปลให้แล้วกันว่าแต่ละ quest ทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวขึ้นไว้ ผมให้ดูเขาแปลอะไรมาบ้างนะครับอืมนะ ก็ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยอยู่ในระดับ rare นะครับนี่ไหมอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูในสนามเลยแล้วกันนะครับไป let's go มาอยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็โอเคเรามาดูเลยดีกว่านะว่า มี skill อะไรบ้างก็จะมีทั้งหมดสาม skill นะแม่เป็น ยังเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคก็เราจะมาทำการรีวิวสกิล C แบบไม่มีบอลก่อนนะสกิล C มันจะมีทั้งหมดสองแบบนะก็คือแบบไม่มีบอลกับมีบอลอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็สกิล C ตอนไม่มีบอลคือจะต้องอยู่กับศัตรูนะแล้วเราก็กดใช้ไปเลยครับ ปึ๊บ เอาผม ฮะ คือผมกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือผมกด C แต่ทำไมมันไปเรียกใช้ V แทนวะ เดี๋ยวนะครับคนดู คือเดี๋ยวนะ เอ๋ อันนี้งงจริงครับผม คือผมใช้สกิล V เอ้ยผมใช้สกิล C แต่ทำไมไปสกิลนั้นนะ อันหนึ่งนะแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้สงสัยจริงนะเดี๋ยวผมรอ cooldown ก่อน นะครับ กดเลยได้ไหมเนี่ยเนี่ย อ่าผมกด C นะเนี่ย กด C ไม่ได้ด้วย อ่าเดี๋ยวเราดูก่อน คือ V ตอนมีอะไรก็เหมือนเดิมนะอ่ะไหนดูสิ เนี่ย คืออะไรวะ โอ้แล้วคือพอเราแยกปุ๊บสามารถยิงได้ด้วยนะครับ เอ่อเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะทุกคนเรามาดูสกิล C แบบไม่มีบอลอีกรอบนะรอบนี้เป็นรอบท้ายที่ผมจะ slow ให้ด้วยนะครับก็คือ เราอ่ะบอลจะต้องอยู่กับศัตรูก่อนเรากดใช้ไปครับปึ๊บพอเรากดใช้ปุ๊บเราจะสามารถยิงได้ปึ๊บนี่เห็นไหม ก็คือแยกปุ๊บแล้วก็ยิงได้เลยนะก็คือพอสมมติว่าเราแยกจากศัตรูปุ๊บเราก็ยิงได้เลยนะครับโอเคภาพช้ามาเรากดใช้ไปครับ ปึ๊บ พอเรากดใช้ปุ๊บเราจะสามารถยิงได้ ปึ๊บนี่เห็นไหม ก็คือแยก อืมประมาณนี้นะฮะสำหรับภาพช้า นะก็ประมาณนี้สำหรับสกิล C โอเคเดี๋ยวไปดูสกิล V กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไป อ่ะโอเคทุกคนเรามาดูในส่วนของไม่ไม่ใช่ไปดู V ดิเราต้องมาดูเรามาดูในส่วนของสกิล C ตอนมีบอลกันดีกว่าซึ่งก็จะเป็นยิงปั่นโค้งเหมือนเดิมครับผมอ่ะ เห็นไหมโอ้แต่ยิงยากมากครับ แม่แล้ว cooldown ไม่อย่างนานครับมึงดู สี่สิบกว่าวิไอ้ตายเถอะคุณพ่อนะครับแม่ นะครับแม่โคตรนานครับอือหือ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงนะฮะรอแป๊บนึง อ่ะโอเคผมจะให้ดูสกิล C รอบนึงแบบมีบอลนะก็ เดี๋ยว slow ให้ด้วยนะครับคือทิศทางยิงมันยิงยากมากเลยนะมันต้องเล็งประมาณไหนวะ นึงนะคนดูมันต้องประมาณนี้มั้ย อ่ะผมลองเชิดดู นี่มั้ง เออประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวภาพ slow มันหน่อยประมาณนี้มั้ย อ่ะผมลองเชิดดู นี่มั้ง แล้วกัน ก็ประมาณนี้ภาพ slow ยิงยากมากครับอืมนะลิน patch นี้ แสดงว่าเขาปรับมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู เรามาดูในส่วนของสกิล V กันต่อเลยละกัน V นะครับคือจะต้องมีบอลนะถ้าไม่มีบอลเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหม นี่ อ่ะโอเคต้องมีศัตรูข้างหน้าด้วยนะครับผม มาดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นการเลี้ยงหลบนะฮะอ่าเป็นการเลี้ยงหลบ นะก็เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคทุกคนเรามาดูสกิล V กันอีกรอบรอบนี้รอบอีกรอบนึงนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ slow แล้วมามาดูกันเลยครับผม คือเราจะต้องมีศัตรูข้างหน้านะถ้าสมมติเราไม่มีนะมันจะใช้ไม่ได้เห็นปะต้องอยู่ไกลมากๆด้วยนะครับอ่ะดูกัน ปุ๊บเป็นไง อ่าภาพ slow มาครับผมอยู่ไกลมากๆด้วยนะครับ อ่ะดูกัน ปุ๊บ เป็นไง ประมาณนี้นะสำหรับสกิล V ของเรานั่นเองนะครับผมอืมนะ นะครับ ก็ประมาณนี้โอเค เรามาดูในส่วนของสกิล B กันเลยดีกว่า B เนี่ยจะเป็นการอันนี้นะฮะคือมันไม่จำเป็นต้องมีมันเอาต้องมีบอลด้วยเหรอ คือเราจะต้องมีบอลนะฮะเอ่อต้องมีบอลนะครับมันจะเป็นการพุ่งเหมือนของอิซางิเลยแต่ไม่ได้แบบพุ่งแล้ว cooldown เสร็จทันทีนะอ่ะดูครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันพุ่งเยอะไหมนะเดี๋ยวเอานับจากเส้นนี้แล้วกันอ่ะดูนะครับ โอ้เฮ้ยพุ่งเยอะอยู่นะครับจากขีดนู่นเลยมาขีด ตีว่าหนึ่งขีดครึ่งแล้วกัน นะครับเออผมตีว่าหนึ่งขีดครึ่งคือมาเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนึงนะโอ้ปิดเมื่อกี้คือจากเอ่อตอนแรกผมอยู่ขีดตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วมันมาตรงนี้นะฮะก็คือตีว่าหนึ่งขีดครึ่งนะครับ อืม เป็นไง อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ cooldown หนึ่งนะฮะกำลังจะเสร็จแล้ว ถ้าผมไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ ดูดิมันจะ boost ไปไกลขนาดไหนอ่ะมาดูกัน ปึ๊บ โอ้ก็ไกลมานิดนึงนะครับเออก็ประมาณนี้อ่าขอภาพชาร์จด้วยครับผม มาดูกัน ปึ๊บ โอ้ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ สา skill อ่ะเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Awakening เลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูกันเลยครับผมป่า let's go โอเคครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของ Awakening กันเลยดีกว่านะฮะอ่า Awakening นะฮะน่าจะต้องมีบอลใช่ไหม อ่าต้องมีบอลด้วย นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนะครับมัน ไม่มันไม่ได้ไม่นี่นะ โอ้
俺が証明するチャンスだ。この試合に勝つために、俺は勝利のための道具になる。お前にはゴールへの飢えが足りない。
เท่อยู่นะครับคนดูอ่ะ ก็ skill ที่เปลี่ยนไปจะน่าจะเป็นสีใช่ไหมอ่ะ อืม ต่อไป skill V นะฮะ โอ้ยิงใน U ยี่สิบนี่ นะฮะยิงใน U ยี่สิบแล้วพอใช้พวกคือ bug เลยนะครับอืม น่าจะมีสาม skill ใช่ไหม นะครับมาดูกันเลยดีกว่า สกิล B ใช้ยังไงเอาสกิล B เหมือนเดิมอุ้ยใช้ C ได้อีกรอบนึงนะฮะ ดูดูดู นี่ผมจะทันไหม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งทันอยู่แล้วนี่ เนี่ย V ไม่น่าทันว่ะคนดูครับ หรือว่าทันวะ ถ้าทันนี่ฟุกอยู่นะ น่าทันนะดู ไม่ทันนะ นะครับ โอเควันนี้ มากันสักทีอ่ะเนาะ โอ้โห กูรู้สึกว่าอีสงีแม่งรับจบทุกงานจริงๆ
俺が証明するチャンスだ。この試合に勝つために、俺は勝利のための道具になる。お前には
เอาแล้วทุกคน
ゴールへの飢えが足りない。
มาครับ สกิล C บอลน่าจะต้องอยู่ที่ศัตรู โอ้ต้องอยู่ที่ตัวเองเหรอวะเนี่ย นี่เป็นไง โอเค มาครับ สกิล V ยิงไปเลย เรียบร้อยตูม ต่อไป สกิล B ครับผม B น่าจะเหมือนเดิมนะ นี่ไงเหมือนเดิมนะ คืองงว่าทำไม C มันเหมือนเดิมวะ เออ นะฮะ งงเหมือนกัน ปึ๊บ อืม ประมาณนี้นะครับผม ก็โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไป แจกโค้ดเลยดีกว่า ก็รีวิวก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมก็โค้ดก็จะมีทั้งหมดประมาณสามโค้ดก็เอาไปใส่กระดาษนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe และแชร์ด้วยแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวนิวลิงก็ได้มั้ง โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม
Time's a river flowing clear. The future's now the past. Take time, the rhythm's on. Time.